สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอเมย์มือถ่ายปะ
เอางานก่อน เอางานให้เขาก่อน เอางานก่อน
เอาเลยนะ
เอาเลย พร้อมไหมครับ
อ๋อ
หอมจางน้ำหอมหอมจาง
เข้ม
ไป
หอมมากเลยครับ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ
อ่ามาร่วมงาน
แฟนมีต
งานในวันนี้หอมมากครับผม
เออ
เพราะว่าเป็นงานน้ำหอม CK นะครับ เป็นเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์ Eternity นะครับ รักนิรันดร์นะครับผมมี 2 กลิ่นที่แตกต่างเป็น for men กับ for women ครับผม
ใช่ครับเป็นกลิ่นใหม่เลยมาเป็นแบบคู่ดูโอเลยครับ
พอได้ดมแล้วเป็นไงบ้างครับมันให้ความรู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ยชอบมากเลยจริงๆที่จริงๆมีทั้ง for men กับ for women นะครับจริงๆ
อืม
อืม
ไม่จำกัดเลยนะครับว่าใครจะฉีดกลิ่นคือแบบทุกคนสามารถฉีดได้ทั้งสองกลิ่นเลยครับซึ่งแต่ละกลิ่นก็จะมีความแตกต่างอยู่ถ้าเป็นของหนู
เออ
for women ครับก็จะมีความแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยใช่ครับดูขี้เล่น
อ่า
ปกติแล้วเป็นคนฉีด
เซ็กซี่เหมือนคนฉีดไหมเนี่ย
เออ
บาง
เออ
วันนี้หนูเซ็กซี่เหรอฉีดปุ๊บเซ็กซี่เลย
เวลาครับ ฉีดปุ๊บเซ็กซี่เฮ้ย
ฉีด ปกติแล้วน้ำหอมนี่คือแบบเป็นอะไรที่เราใช้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่จริงๆอยากจะบอกว่าน้ำหอมคือมันสามารถฉีดแบบเสื้อผ้าที่นอนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนใช่ครับของกลิ่นผมก็จะมีความนุ่มลึกแบบน่าหลงใหลอยู่นะครับผมใช่รับรองว่าติดใจแน่นอน
อ่ะอย่างพี่นุชอยากให้พี่ซีซื้อน้ำหอมกลิ่นไหนให้เราฮะ
โหหนูมีเยอะแล้วน้ำหอมอ่ะกลิ่นทุเรียนแล้วกันเดี๋ยวไปหาซื้อกลิ่น
เออ
โอ้โหอันนั้น
ทุเรียนให้หนู ชอบกินทุเรียนก็ฉีดกลิ่นทุเรียน
ฉีดเข้าปากเลยดีกว่าถ้าฉีดกลิ่นทุเรียน
เออ คือทำไมช่วงนี้เขาชอบกินทุเรียนเหรอ
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยหนูชอบกินมากผมก็ชอบจริงๆ
ผมชอบมากเลยครับ
แต่คอเลสเตอรอลมันเยอะครับผม
อืม
จะเข้าหน้าทุเรียนแล้วนี่ครับ
ใช่
ตั้งก่อนไปเรื่องอื่นครับฝากงานวันนี้หน่อยครับ
เอาฝากงานหน่อย
ครับก็ฝากงานวันนี้เลยครับ CK Eternity นะครับก็เป็น
ครับ
งานเปิดตัวน้ำหอมกลิ่นใหม่ครับก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับยังไงก็ฝากน้ำหอมตัวใหม่ของ CK ด้วยนะครับทั้งสองตัวเลย
ครับผม
โอเคอ่ะ
ล่าสุดนุนิว
เป็นจี
ครับ
ใช่เขาเป็นศิลปินระดับโลกไปแล้วฮะตอนนี้
อ๋อใช่
อืม
โหก็มันเป็นเวทีใหญ่มากเลยครับเป็นการไป festival ที่ต่างประเทศครั้งแรกของผมเลยแล้วก็คนดูแบบรู้สึกจะว่าจะประมาณ 40,000 ได้ครับซึ่งแบบ พูดเล่นๆกับพี่คือผมมาไปกับมีวงดนตรีไปด้วยแล้วก็มีพี่แดนเซอร์ไปด้วยก็คุยเล่นๆกันว่าเวทีมันกว้างมากจนรู้สึกว่าถ้าเริ่มต้นเพลงจากฝั่งซ้ายแล้วเดินมาฝั่งขวาตอนจบฝั่งขวาน่าจะจบเพลง
เออ
โอ้โห
พอดีครับเพราะ
เออ
มันใหญ่มาก
อืมอืมต้นอืม
ก็ยังไม่ได้ลอง <laughs> อยากลองอยู่เหมือนกันครับ
แต่บรรยากาศแฟนคลับวันนั้นเขาอบอุ่นกับเรายังไงบ้างแบบป้ายไฟหรืออะไร
เยอะครับจริงๆวันตอนที่ไปผมก็ กังวลอยู่เหมือนกันครับว่าเราไปนู่นน่ะจะมีคนรู้จักเราไหมเพราะว่าคนก็ไม่ใช่น้อยเลยครับก็มีคนที่รู้จักเราแล้วก็มีคนที่ไม่รู้จักเราอยู่แล้ว
อืม
หนูถ้าไม่มีคนรู้จักคือป้ายหนูติดเป็นแถวเลยอะ <laughs> คนไม่รู้จักก็น่าจะรู้จักหนูอะ
เออ
จริงๆทั้งเมืองแหละ
ก็เป็น แฟนๆน่ารักมากแบบแฟนคลับทำให้ครับเขาแบบทำเป็นธงหน้าผมด้วยแล้วก็ปักอยู่รอบๆงานอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนที่เริ่มงานเขาก็มีธงเป็นชื่อภาษาจีนของผมแบบนุนิวหลินจิงหยินแล้วก็โบกไปโบกมาด้วย
ใช่ป้าย
เขาร้องเพลงตามเราได้บ้างไหมฮะ
ครับ ร้องได้ครับร้องแบบเพลงภาษาไทยอะครับเขาก็ร้องได้นะใช่ครับ
อ่า อืมครับครับ แล้วเรามีร้องจีนไปด้วยไหม
มีด้วยครับร้องประมาณภาษาจีนประมาณ2เพลงครึ่งครับเพราะว่าครึ่งเพลงคือรักแท้
สองเพลงครึ่ง
<chuckles> รักแท้ไทยครึ่งหนึ่งจีนครึ่งหนึ่งครับ
<laughs> เอาสองเพลงครึ่ง อืม
แต่เหมือนนุนิวไปแล้วก็มีคนคิดถึงแอบฟังแบบ list เพลงของนุนิวด้วย
คิดถึง
คนก็กลับ
คนเท่ากับ
คนนอกกับคนข้างๆ
อะไรนะฮะ คนเท่ากับ
มีคน <chuckles>
ผมไปพักผ่อนกับครอบครัวฮะไปญี่ปุ่นมาเราไปงานที่โรมครับผมแล้วก็บินตรงไปเลยญี่ปุ่นครับผมใช่ ก็ตลกมากตอนที่นึกว่าจะโทรหาหนูให้กำลังใจไม่ทันแล้วตอนนั้นหนูแบบโลกแบบเหมือนจะขึ้นเวทีแล้ว
ใช่หนูขึ้นมาแล้วด้วยครับหนู
ขึ้นมาแล้วแล้วหนูหน้าตื่นเต้นมากเนี่ยโอเคโอเครีบมา
คืออีกไม่ถึง1นาทีผมจะต้องออกไป ข้างนอกเวทีแล้วออกไปขึ้นเวทีแล้วครับแต่แล้วอยู่ดีๆเฮียก็โทรมาซึ่งก็แบบอุ๊ยทำไงดีอะรับไม่ทันแน่เลยแต่ก็รับก็ได้ครับ
แต่ถ้าเราไม่ทันก็ไม่เป็นไร
แต่ก็รับ
แล้วหน้าหนูแบบตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลยเราเอารูปลงให้ทุกคนได้เห็น
แต่ก็ เออ ก็เป็น moment ที่น่ารักดีครับแต่เฮียโทรมาผิดจังหวะไปนิดหนึ่ง
<laughs> ขอโทษครับ
<laughs> เฮียโทรมาช้าไปหน่อย
ไม่รู้ว่า
แต่ไม่เป็นไรทันครับ
ใกล้เคียง
มัน
แต่เป็นสายสำคัญก็ต้องรับแหละเนาะ
รับอยู่แล้ว
จริงๆถ้ามันอุบิเหตุไม่ต้องรับก็ได้เอาแบบสมาธิเพราะว่า มันต้องรวบรวมสมาธิเยอะมากครับผม
แต่เป็นกำลังใจก่อนขึ้นหรือเปล่า
เราบอกเขาว่าอะไรบอกเขาอะไรกันหรือว่าก่อน
เป็นกำลังใจครับผมเขาทำเต็มที่ครับผมแน่นอน
และในสายมีคุณแม่อยู่ข้างหลังเฮียด้วยครับ ผมก็
คูณ
<laughs>
เขิน
สองด้วยนะคูณสอง
คุณแม่อยู่หลบอยู่ข้างๆ
ก็คุณแม่น่ารักดีครับแบบคุณแม่ก็ยื่นหน้ามาแล้วก็ยิ้มให้น่ารักครับ
<laughs> เสียหายคุณแม่
เพราะว่าก็เป็นกำลังใจของเราใช่ไหมนุนิว
ก็เป็นกำลังใจก่อนขึ้นเวทีครับอาจจะ
สุดท้ายคือแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าเดิม
ตื่นเต้นกว่าเดิมนะตื่นเต้นกว่าเดิมด้วยครับ <laughs>
แต่ถ้าเป็นเฮียนะน่าจะตื่นเต้นมากๆ
มันเป็นความภาคภูมิใจด้วยมั้ยเพราะว่ามันก็เป็นใหญ่ระดับแบบ
มันใหญ่มากเลยครับก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อยากไปอีกนะครับตอนแรกอะกลัวๆเหมือนกันครับว่าจะทำได้ไหมแต่ว่าพอขึ้นไป กังวลอยู่สักเพลง2เพลงครับหลังจากนั้นก็เริ่มแบบเริ่มสนุกแล้วก็มันเลยครับหลังจากนั้น
อืม อืม เออ
<laughs> มันเลย
เรา เราเป็นเหมือนหนึ่งกับซอฟต์พาวเวอร์ T-pop ที่แบบไปให้คนทั่วโลกรู้จักประเทศไทยมากขึ้นพี่โนนิว
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งนะเจ๋ง
อุ๊ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีใจมากเลยครับอยากจะไปอีกหลายๆรอบเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มชอบ
อืม อืม
แล้วครับสนุกสนุกมากเลย
แต่รอบนี้ก็คือไปถ้าเกิดไปปุ๊บก็มีเพลงเต็มเลยให้แฟนๆได้ฟังกัน
รอบที่แล้วก็ลองไป8เพลงเลยครับรู้สึกเยอะมากเลยนะครับ8เพลงแต่ว่าแรงไม่ตกเลยครับสนุกมาก
เออ
<laughs> ชอบชอบ
เลย
แล้วหลังจากนี้ล่ะครับจะมีคิวไปไหนอีกยังไงไหม
มีอะไร
อ๋อก็ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มี fan meeting ครับใช่ที่มาเก๊าครับ
อืม
ใช่ครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็
ไปเจอแฟนๆที่นู่น
บินแล้ว
เดินทาง
คืนนี้
<chuckles> จะไปแล้วครับ
คืนนี้
เดินทางวันนี้
<laughs> เร็วๆนี้ฮะเดินทางเร็วๆนี้
อันนี้เป็นเดี่ยวหรือว่า
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
คู่
ไปด้วยกันครับ
เลยครับ ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีบินไป ต่างประเทศอีกครับภายในเดือนนี้เดือนหน้านี่ครับ
ใช่
อย่างปีนี้ก็ plan ต่างประเทศเราก็เยอะเหมือนกันเนาะแฟนๆไทยคิดถึงแล้วทีเนี้ยเออ
เขาก็แฟนๆ นๆก็บ่นคิดถึงตลอดเวลานั่นแหละครับ
ใช่ถึงอยู่ไทยก็บ่นว่าคิดถึง
เออ แต่ก็ปล่อย
เนี่ยเขาทำหน้าแล้วเขาทำหน้า
Pilot ออกมาให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันแล้วถูกไหมกับซีรีส์
โอ๊ยใช่ครับไม่รู้ว่าออกมาแล้วทำให้หายคิดถึงหรือว่ายิ่งคิดถึงกว่าเดิมครับ
ใช่ใช่
อืม
EP 1เลยได้ไหมอะไรเงี้ย
กว่าเดิมครับ
เออ
แต่ชอบมากฮะเห็นคนทำ react หลายคนมากแล้วก็ feedback แบบดีครับผม
อืม ทุกคนแบบชื่น
ก็สามารถติชมได้ฮะเราก็จะพัฒนาให้ดีสุด
ทุกคนชื่นชมเรื่องของพัฒนาการการแสดงของทั้งคู่มากที่ออกมาต่างๆคือ
โห จริงๆมันก็ต้องแบบปรับอีกเยอะพอสมควรครับผมสำหรับส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันลึกมาก
อืม อืม
ครับผมเราก็ต้องเรียนรู้บทบาทของตัวละครไปเรื่อย
หลังจากนี้ก็ยังพอมีเวลาให้พัฒนาได้อีกครับก็จะ ทำความเข้าใจตัวละครให้เยอะๆขึ้นอีก
ใช่เพราะว่าจริงๆมันไกลจากตัวเรามากเลยเนาะยิ่งหนูนี่คือไกล
อืม
เราก็ต้องแบบว่าซ้อมพัฒนาให้มากที่สุดเพื่อแบบว่าเป็นตัวละครให้แบบว่า เต็มให้100%มากที่สุดครับผม
อืม
แต่
แสดงว่าตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มถ่ายจริงๆจังๆเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยังไม่เริ่มตัวเต็มครับแต่ว่ามีเริ่มเรียนแล้ว
ใช่
เริ่มเรียนแล้ว
ครับใช่เริ่มเรียนบ้างแล้ว
เขาบอก8 นาทีมาก็คือฟินจิกหมอนไปเลย
ใช
8 นาที
่
จริงๆถือว่ายาวอยู่เหมือนกันนะครับ8นาทีนี่เกื
สนุก ยาวยาวจริงนะหนู
ยาวเหมือนกันถ้า
อบเท่าเบรกหนึ่งของซีรีส์เรื่อง
เออ จริง
ใช่ไหม
<laughs> ก็ pilot เป็น pilot ที่ยาวมากแต่ว่ามันอิ่มอะครับเห็นแล้วมันแบบ
เออ อืม
มันอิ่มใจที่มันจุใจดีครับยาวๆแฟนคลับน่าจะชอบครับ
กลับไปดูตัวเองแล้วเป็นไงมันมี moment เขินว่าเอ๊ะมันต้องเพิ่มอันโน้นอันนี้เพิ่มเติมยังไงมะ
อ่ะหนูก่อน
อ่ะดูก่อน
ก็มีอยู่แล้วครับมันจริงๆเราดูเราก็ยังรู้สึกว่า
ใช่
มีจุดที่เราติดอยู่แล้วแหละครับใช่แล้วก็อาจจะมีจุดที่แฟนๆก็ติดเหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็ก่อนที่จะถึง ตอนถ่ายตัวเต็มก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ
ใช่ยิ่งดูเยอะก็จะยิ่งจับข้อผิดพลาด <laughs> ครับผมจริงๆก็มีติดบางส่วนเหมือนกันครับผมก็ต้องเรียนรู้กันแล้วก็พัฒนาเราต้องไปเวิร์กช็อป
<chuckles> อืม แต่เรื่องนี้จะมาหลังกับ
บ่อยๆขึ้น
Zomvivor ใช่ไหม
โอ้หลังครับใช่
ใช่หลังจาก Zomvivor จบ
อาแล้วยังไงครับเห็นเมื่อกี้บอกว่า Zomvivor ใกล้ใกล้แล้ว
จริงๆ Zomvivor เป็นเรื่องที่ถ่ายยากฮะสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นทีมงานเองหรือว่าตัวละครทุกคนเองครับผม
อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้ตัวละครเยอะมากแล้วซึ่งแบบในแบบประเทศไทยยังไม่ค่อยมีแบบว่าเรื่องซอมบี้อะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันแบบว่า
อา
มันต้องแบบมือใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็พยายามทำให้ออกมาดีที่สุดครับไม่ว่าเป็นทีมงานเบื้องหลังหรือว่าเบื้องหน้าครับผมแต่รู้สึกว่ามีหลายคนมันสนุกดีเนาะ
เออ
มันแบบว่าหนีตายกันดี
ใช่ครับวิ่ง
<laughs> สนุกดี
วิ่งจริงๆวิ่งเยอะมากเลยนะครับ
ถือว่า ได้ว่า cardio หนู
สนุกครับบางวันแบบวิ่งจนเหนื่อยเลยครับกลับมาปวดขาเลยครับ
ต้องไปออก
วิ่งเสร็จแล้วก็มองหน้ากัน เพราะมีคนเหนื่อยเป็นเพื่อนไอ้เนี่ยล่ะอะไรเงี้ย
ต้องไปฟิตร่างกายเพิ่มมาเพราะว่าดูมันพอเป็นการหนีซอมบงซอมบี้แล้วมันต้องใช้ร่างกายหนักขนาดไหน
จริงๆก็อาจจะไม่ต้องฟิต ถือเสียว่าฟิตตอนถ่ายนั่นแหละครับตอนถ่ายก็คือฟิตไปในตัวด้วยเลยครับเพราะว่า
อา
ก็วิ่งไม่ได้วิ่งแค่ทางตรงครับไม่ได้วิ่งแค่ทางราบวิ่งขึ้นลงบันไดด้วย
เออ
ไม่ได้วิ่งแค่ทางตรง
ใช่ครับ
ใช่
ด่านต่างๆมันจะมีเซอร์ไพรส์ไหมเพราะนี่คือ spoil มาแค่อยู่ในมหาลัยไง
โอ
โว้ย
เฮ้
๊ย
จริงๆบอกเลยว่า
ย
เนื้อเรื่องแบบว่าโอ้โหแบบมันมีที่มาลึกซึ้งมากอย่างที่แบบพี่ปอกพี่แววเคยพูดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีจุดที่น่าสนใจมากๆซึ่งบอกเลยถ้าใครพลาดดูสักวินาทีหรือว่า
อืม
dialogue หนึ่งอาจจะไม่เข้าใจได้เรื่องนี้ต้องติดตามทุก
เออ
EP ครับผม มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อ่ะ
พี่ขอย้อนกลับมาไอซีรีส์คู่
ย้อนกลับไป
ครับ
หน่อยเออจากนิ่งเฮียจนมาอันเนี้ยถูกไหม
ใช่ครับผม
มันประมาณกี่ปีนะ
กี่ปีหนู
อืมก็
สามอะ
ประมาณ
นานอยู่เนาะ
ถ้าตีแบบ สามสองครึ่งอะ
อาจจะ 2 แหละมั้งครับน่าจะ
สอง สองครึ่งแล้วกันใช่
มันกดดันไหมเพราะว่ามันอันแรกมันประสบความสำเร็จมากๆเลยอ่ะเออพอมาอันที่สองเนี้ย
ใช่ครับ อ๋อ ถามว่ากดดันไหมล่ะครับจริงๆก่อนที่จะมาถึงเรื่องนี้เราก็พอจะมีอะไรมา
อืม
มีแบบดับแสงระวีด้วย แล้วก็มีอะไรอีกไหมนะครับ
ก็มีหลายอย่างแบบซีรีส์นอกบ้างเข้ามา
อ้อ อ๋อๆๆๆใช่ครับก็จะถามว่ากดดันไหม
เออ
มัน ถ้าจะกดดันจะกดดันเรื่องว่าแบบเราจะทำได้ เต็มที่แค่ไหนทำได้แบบว่าถูกใจแฟนๆไหมมากกว่า
อืม
อืม
ครับอาจจะไม่ได้มองว่าจริงๆถ้ามันประสบความสำเร็จก็ดีใจมากครับแต่ถ้า
อืม
คือเราเหมือนออกซีรีส์แค่ขอให้แบบแฟนๆชอบก็พอแล้ว
ส่วนผมกดดันครับผม ไม่ <laughs> ต้องถามนะกดดันทุกเรื่องครับผมรู้สึกว่าการเริ่มเรื่องใหม่ก็คือการเริ่มต้นใหม่ก็เจอทีมงานนะครับผมแล้วก็เจอนักแสดงใหม่แต่เรารู้สึกว่าสนุกมันก็คือการเรียนรู้เราก็ต้องแบบศึกษาตัวละคร ให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้สมบทบาทตัวละครมากที่สุดครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วยคิดว่าน่าจะกดดันทุกทางฮะ
อืม
<laughs> ก็จะทำเต็มที่ที่สุดครับผม
ช่วงใกล้ๆน่าจะเครียดอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ตอนนี้เราแบบว่าต้อง ชิวๆก่อนเราอย่าเพิ่งมากดดันเราถึงว่า
ตอนนี้โฟกัสงาน
ค่อยกดดัน
เออ
โฟกัสงานอื่นๆด้วยครับ
อันนี้พี่ย้อนกลับไปอีกนิดนึงตั้งแต่
อ่ะ
Club Friday
ครับ
เออ
เออก่อนหน้านี้คุณนุ้ยเคยตอบไปแล้วเรื่องที่แบบท้อจนแบบอยากลาวงการ
อืม
ระหว่างนั้นอะซีได้รับรู้บ้างไหมว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างครับผมก็มีบ้างจริงๆผมว่ามัน เขาเรียกว่าเป็นความคิดส่วนตัวมากกว่าเนาะเราก็มีบ้างครับผมจริงๆเราไม่ใช่เคยไม่เกิดความรู้สึกนั้นเหมือนกันครับผมจริงๆมันก็สนุกเรารู้สึกว่าได้อยู่กับหนูแล้วก็แฟนๆคอย support ให้กำลังใจมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยนะถ้าเราแบบไม่มีแฟนๆมาซน nananu sunshine เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า เราจะทำผลงานออกมาให้ใครดูอะไรเงี้ยก็จริงๆต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับผม
มันฮิวใจกันยังไงบ้างนะตอนนั้นที่กว่ามันจะผ่าน มาได้อืม
อืม heal ใจกันยังไงเหรอครับก
ฮิวใจ
็ คือ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับแบบ เอาจริงๆผมกับเฮียเจอกันบ่อยเจอกันเรียกว่าแทบทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่า มันก็มีแวบที่เราคิดว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีคนที่เดินไปกับเราด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับแล้วเฮียก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ตลอด
อย่างที่หนูบอกไงว่าความรักมันมีทุกข์มีสุขก็แบบการทำงานมันก็มีทุกข์มีสุขครับผมเราก็ต้องแบบว่า
อืม อา
แต่ผม
เขาเรียกว่าอะไรทัศนคติหรืออะไรปรับเปลี่ยนไปเรื่อยตามยุคสมัยหรือว่าการผลงานนะครับมันก็คือการเรียนรู้มันก็คือ
อืม
มนุษย์
อืม
เราก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนในการเรียนรู้ครับผมใช่
มันทำให้เราเติบโตขึ้นเนาะ
ใช่ครับผมบางทีก็ คอมเมนต์อะไรเงี้ยมันก็จะมีนิดนึงมันเราคนอ่านมันใครอ่านมันก็อาจจะแบบนิดนึงถ้าเป็นคอมเมนต์ที่มันแบบไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อยู่ที่จิตใจคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนใช่ไหม
พอผ่านมาได้มันก็ทำให้เราแข็งแกร่งใช่ไหม
มาได้
ใช่
คะ
ก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะแล้วครับจากวันแรกตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นเยอะแล้วครับ
เออ
อย่างเรารู้สึกไหมครับว่า
แต่ ตอนนี้ก็
เราโชคดีแค่ไหนที่วันนั้นเราไม่ได้ยอมแพ้มันทำให้เรามีวันนี้ได้อย่างเงี้ย
ก็ จริงๆรู้สึกว่าถ้าวันนั้นยอมแพ้ไปน่าจะรู้สึก ว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ น่าเสียดายที่สุดในชีวิตแล้วแหละครับ
อืม
ใช่เพราะว่าถ้าวันนั้นยอมแพ้ไปแล้ว คือ วันนั้นถ้าเราไม่ยอมแพ้เราก็ผ่านมาได้จนมาถึงทุกวันนี้ครับแต่ถ้าเรายอมแพ้ไปแล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปอ่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบโอ้ไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
อืม
แต่วันนี้ผ่านมาได้แล้ว
แบบเรียกว่าตอนนี้ก็คือ happy มีคนเคียงข้างพร้อมเดินไปด้วยกัน
ก็เดินไปเรื่อยๆครับ
เดินไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับ <laughs>
สงกรานต์หน่อยไหมขอสงกรานต์นิดหนึ่งสงกรานต์มียังไงบ้างครับเด็กๆมี plan กันยังไงบ้างครับ
สงกรานต์ครับผมเดี๋ยวไปเรามีงานนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับวันที่14 15ครับผมใช่
เออ
สงกรานต์ plan ทำงานครับ
ใช่ปีนี้
ทำงานมีแบบตั้งใจแบบ
แบบ enjoy ทำงานด้วย
เออ ฉีดน้ำประพรมน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ยังไงไหม <chuckles>
เดี๋ยวผมน่าจะมีหลังงานเสร็จน่าจะกลับบ้านนะครับผมกลับเชียงราย
อืม พี่หนูอ่ะลูก
ส่วนของผมก็ ก็คงวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละครับ
ค่ะ
วนเวียน
<laughs> วนเวียน
วนเวียน
วนเวียนอยู่แถวนี้ครับ
เออ
ก็ถ้าเฮียกลับบ้านผมก็ไม่อยู่บ้านก็ออกมาเที่ยวเล่นแถวๆนี้แหละครับ
<coughs> หรือว่าหนูจะไปเชียงราย
เออ
หือ
นั่นสิ พี่ชวนไม่ชวนน้องไปเหรอ
อ่า อะไรนะฮะ
พี่ชวนไม่ชวนน้องไปเหรอ
อืม
เออ <chuckles>
<laughs> ให้เฮียกลับไปใช้เวลากับครอบครัวดีกว่าครับ
เอ อ
อ่า
อาฝากแฟนๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนิดนึงครับผม
ครับผมก็
ทิ้งท้าย
สงกรานต์นี้นะครับผมก็เดินทางไปไหนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมก็ใครที่มีเวลาก็อยากให้กลับไปหาครอบครัวนะครับไปเจอหน้าพ่อแม่พี่น้องนะครับผมแล้วก็ใครที่ เจอผู้ใหญ่ที่แบบว่าเราเคารพพ่อแม่เราก็สามารถดำน้ำดำหัวได้นะครับผมไม่ใช่ดำน้ำไม่ดำน้ำ
รดน้ำรดลมน้ำรดดำ
รดน้ำดำหัวรดน้ำดำหัว
ดำดำ
ดำน้ำดำหัวเลยรดน้ำดำหัว
เฮียจะเล่นน้ำรดดำน้ำดำ
ดำน้ำดำหัวไม่ใช่ครับรดน้ำดำหัวครับผม
นุนิวนะครับลูก อวยพรพี่ๆนิดหนึ่ง
ครับก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วครับก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับใครที่ออกมาเที่ยวเล่นก็อยากจะให้ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยครับใครที่ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดย
<coughs> ใช่ครับ อืม
สวัสดิภาพแล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพด้วยเหมือนกันครับขอให้เป็น
ครับ
สงกรานต์ที่ทุกคนมีช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยครับไม่ว่าจะกับครอบครัวกับคนรักหรือกับเพื่อนก็ได้ครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยเจ้า
ปีใหม่ไทยจ้า
<laughs>
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อะไรนะครับ
ตรงนี้ก่อนนะพี่
พี่ซีพี่นิวคะแนนโหวตพุ่งอยู่แล้วนะปี
ไปไหน
เราลุ้นอยู่
แฟนๆแบบลุ้นอีกแล้วอ่ะ
ตรงกลางฮะ
ไอคอนสยามนะสกิดบอกแล้ว
<laughs>
ไปพอ
ก็อะไรครับ
ไอ้สองครับก็จะเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า เอาโซ่เอา
ตอนนี้นะคะ
สองคนกล้องพี่นากล้องพี่นานี่ครับพี่
หนูไปก้อนไหนละ
นาเจแปนครับพี่นาเจแปน
เออเออ
ทำไมต้องเจแปนฮะ
ซีนุนิวขอ
เขาไปญี่ปุ่นบ่อย
อ๋อ
พี่มันจะ
อ่ะสองคน อ่ะเร็วๆ
วิดีโอใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
เอาไปเลย